สไลด์สิบสองล้อครับ คันนี้ผลงานที่เราต่อไปนะครับ มาขึ้นไมโคร พี ซี ร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนี้ น้ำหนักเจ้าของบอกว่าหนักอยู่ประมาณสิบหกตันกว่า โคมาสุ พี ซี ร้อยห้าสิบนะครับ ขึ้นแบบกองพื้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นองศานะครับ ต่อถาดกองพื้นต้องใช้งานกองพื้นได้นะครับ ไม่ใช่ขึ้นแบบองศานะครับ มาดูครับสิบหกตันกว่านะครับ หนักอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่หนัก อ่า นี่ครับ เป็นสิบสองล้อที่เราต่อไปครับ จะดูขึ้นไหวไหม พอดีเอาอะไรมาส่งนิดหน่อยครับเพลาปั่นหลุด ก็เลยเอาเพลาปั่นมาส่งครับ ก็เลยได้ถ่ายพอดี เรามาซ่อมไม่ถึงหน้างานครับ ดูแลลูกค้าเต็มที่ครับ ลูกค้าโทรมาแจ้งเพลาปั่นหลุดก็ วิ่งเอาเพลาปั่นมาใส่ให้ถึงหน้างานครับ ได้ถ่ายคลิปพอดี สิบหกตันนะครับ สิบหกตันกว่าๆขึ้นเป็นถาดกองพื้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นแบบองศานะ ต่อถาดกองพื้นต้องได้ใช้งานถาดกองพื้นนะครับ ถ้าต่อที่ผมคือใช้งานกองพื้นได้เลยครับ ไม่ต้องขึ้นองศาครับ ต่อกองพื้นต้องได้ใช้กองพื้นครับ อ่าเดี๋ยวดูครับว่าขึ้นไหมสิบหกตันกว่านะครับ พี ซี ร้อยห้าสิบนะครับ โคมาสุ ก็พี่ๆก็น่าจะรู้น้ำหนักกันดีนะครับ ถ้าในวงการเครื่องจักรก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าตัวนี้มันหนักประมาณกี่ตันนะครับ อันนี้ขึ้นรถ ไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ รอบเดินเบาขึ้นนะครับ ไม่ได้เร่งเครื่องนะ ขึ้นแบบรอบเดินเบานะครับ แต่น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละ หนักใช้ได้ อ่าครับ ปลายถาดลอยไปแล้วครับ อ่า ดูครับตอนเก็บถาดนิ่มไหม อันนี้งานต่อจากที่อู่ไปนะครับ อ่า เป็นไงครับ นิ่มพอไหม อ่า ลงแบบนิ่มพอไหมครับ แบบนี้ เป็นไง โอ้โห รู้เรื่องครับ หนักจริงครับ สิบหกตันกว่าต้องมีครับคันนี้ ต่อแล้วต้องใช้งานได้จริงครับ ถ้าต่อแล้วใช้งานไม่ได้ เสียเงินแล้ว อันนี้เสียเงินแล้วต้องใช้งานได้ครับ ให้ดูกันอีกทีครับชัดๆครับ พี ซี ร้อยห้าสิบครับ โคมาสุ อ่า สิบสองล้อคันนี้ น้ำหนักตัวเปล่าอยู่ประมาณ สิบสองตันนะครับ ถ้ารวมไมโครนี้ด้วยก็อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ตันกว่ากับ ยี่สิบเก้า ก็ถือว่ายังไม่เกินนะครับ กฎหมายให้ สามสิบ ตันนะ ถ้าเป็น สิบสองล้อ อ่ะ ขึ้นนิ่มๆนะครับ ยังไงฝากผลงานไว้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ